ตรุษจีนนี้มีรถแดงขับกันหรือยังคะ นี่เลยนะคะ เพื่อความเฮงเฮงปังปังนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถแดงนะคะ Toyota Vios นะคะ เครื่อง 1,500 cc นะจ๊ะ คันนี้ก็เป็นรถนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ทุกจุดเลยนะคะ สีแดงฉ่ำแบบนี้ นี่เลยนะคะ เราก็จะได้ล้อแม็กนะคะ สวยๆไปด้วยนะคะ ขอบ 15 พร้อมยางใหม่ นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้า สีแดง สีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับก็แดงนะคะ สีเดียวกับตัวรถด้วยนะ นี่เลยนะคะ คันนี้นะคะ ภายในเดี๋ยวพลอยจะ ใส่อุปกรณ์ SOS นะคะ แล้วก็ยางอะไหล่ให้นะคะ ให้พร้อมเลยนะคะ นี่อยากให้ชมความสวยนะคะ ภายนอกของเขากันนะคะ เป็นแบบนี้ มาดูกันที่ภายในกันเลย นะคะสำหรับภายในนะ พวงมาลัยจะมีถุงลมนิรภัยนะคะ SRS ให้ คันนี้ขับเรื่องเกียร์ออโต้นะ เบาะก็จะเป็นเบาะแบบ พรมนะคะ พรมสวยๆนะคะ เป็นทรงสปอร์ตแบบนี้ให้ค่ะ นะจ๊ะ ไฟก็จะมีไฟนี่เลยนะทุกคนเนี่ยค่ะไฟนะคะ เปิดได้เลยนะคะ มีม่านบังแดดให้นะคะสองฝั่งเรียบร้อยแล้ว นะจ๊ะ คันนี้นะคะจะมานะคะ พร้อมกับ book service นะที่เข้าศูนย์ เช็คระยะกันมาตลอดนะคะ อยู่ในนี้แล้วนะ ภาษีพรบนะคะ ต่อให้หมดแล้วจ้ะ นี่เลยนะคะ รองรับ FM AM AUX ได้ตรงนี้ ค่ะทุกคนนะคะแม้กระทั่งแผ่น CD ด้วยนะคะ ช่องแอร์เขากว้างกว้างมากๆนะคะ เย็นฉ่ำได้ทั้งคันเลย นะจ๊ะ เอาละนะ มาดูกันที่ตัวเครื่องนะคะ ไปดูกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะ ว่าเป็นยังไงกันนะคะ สักครู่หนึ่งนะ อ่ะ โอเคค่ะ รีวิวกันแบบเร็วจริง แทนมาแล้วนะคะ คันนี้นะเป็นรถแดงนะคะ รถเดิมนะจากศูนย์เลยดูสินะคะน็อตไม่เคยหมุนเกลียวเลยนะคะ มาดูไล่น็อตทุกตัวกัน นะคะ แก้มข้างเดิมนะคะ คานหน้าเดิม แบบนี้ ฝากระโปรงนี่ มีแม้กระทั่งสติกเกอร์เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะคะ4สูบแบบนี้ มาร์คเขาก็ยังเดิมๆทุกจุดเลย ทุกคนนะคะ อ่ะ ดูกัน ช้าๆ โอเคนะคะสำหรับเครื่องนะคะก็เป็นเครื่องเดิมนะคะ เครื่อง 1,500 ซีซีนะ คันนี้นะคะก็เป็นรถที่เราคัดมาให้นะคะ อีกคันหนึ่งนะ พร้อมล้อแม็กนะคะ หล่อๆไว้รองรับแล้วนะคะ ใครที่ต้องการนะคะ อยากให้เฮงๆปังๆขึ้นไปอีกนะคันนี้จะบอกว่านะคะ ออกรถนะช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 21 จนถึงวันที่ 31 มกราคมนะคะ เรามีโปรโมชั่นจองรถ 1,000 บาทนะคะ วันรับรถนะคะ มารับเงินคืนได้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมกับจับอั่งเปาได้ด้วยนะลุ้นรับอั่งเปานะคะ มูลค่าสูงสุดถึง 30,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ เรามีโปรขับฟรีนะคะ โปร 0% 6 เดือนนะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะเข้าเงื่อนไขของธนาคารไหนนะคะ คันนี้นะคะผ่อนตลอดสัญญา 84 งวดอยู่ที่ 8,900 นะคะ ส่วนใครที่ได้โปร 0% 6 เดือนนะคะ ของธนาคารเกียรตินาคิน จะผ่อนอยู่ที่ 4,700 0% 6 เดือนให้เลยค่ะ ส่วนใครอยากได้ขับฟรีนะ ต้องเตรียมเครดิตเตรียมเอกสารมาดีๆนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็ มีโปรขับฟรีขับ 0% นะคะ ขับตลอดสัญญานะคะ ไม่มีเครดิตออกรถกับเราได้สบายเลยนะ คันนี้ก็เป็น Vios อีกคันหนึ่งที่อยากจะมาฝากกันนะคะ ออกรถกับเรานะคะ ใช้เอกสารไม่ยากเนาะ แล้วก็เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทั่วไทยเราไปให้หมดนะคะตรุษจีนนี้เราต้องเฮงเราต้องปังไปด้วยกันทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพลอยก็อยู่ที่บรรยากาศสาขาบ่อวินนะคะ ทุกคนเรามี2สาขาบ้านสวนและบ่อวินนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ฝากกันไว้ด้วยนะ สำหรับรถแดงนะคะ แล้วก็โปรอั่งเปานะคะ อยากให้ทุกคนได้จับจองกันนะคะ สามารถจอง 24 ชั่วโมงได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไลน์หรือว่าเบอร์โทรของพลอยนะคะ โทรตรงได้เลยนะคะ และใครนะคะที่โอเคแล้วนะคะ อยากจองแล้วนะคะ ก็ติดต่อกันได้เลยนะคะ หรือกดแชร์นะคะ กดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กันด้วยนะ เดี๋ยวพลอยจะนำรถดีๆ มาฝากกันแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตาม PS Auto กันนะ สวัสดีค่ะ